แต่จริงๆมันต้องโอ้ยโอ้ย
ยังล่ะหนู
โอ้ยเนาะพักไว้โดนจนหนู
แต่แรกก็บ่ค่อยอยากเชื่อปานใดแหล้วแต่ว่าก็อยากลองเนาะเห็นแต่อยู่ในเพจเพิ่นว่าเดือนหนึ่งเอ้าคือจังสิดีแท้สิใส่อิหยังซั่นเด้
อ่ะ
เดือนหนึงเอ้าคือจังสิดีเด้สิใส่อิหยังเดี๋ยวนี้
อ่า ครับก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้นะครับพ่อหมออากาศได้ลงติดตามแปลงนะครับ ที่ลูกศิษย์ได้ไปเฮ็ดไว้เฮ็ดกับผู้ใดนะครับ บ้านใดอำเภอใดเขาจะไปถามเพิ่นกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นทักเข้ามาในเพจบอกว่ายางนี่ปัญหาคือยางหน้าตายน้ำยางไหลหน่อยนะครับ อยากจะลองเบิงอยากจะพิสูจน์เบิงว่ามันได้อีหลีบ่เดือนหนึ่งนะครับเขาอยู่ยืนอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดเขาจะไปถามเจ้าของเพิ่นเบิงไปพี่น้อง นี่นะครับ อ่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มันหยอกดี
อ่ะขออนุญาตแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเพิ่นนะครับชื่อหยังอยู่บ้านใดตำบลใดครับ
ครับผมมัน คมศรีจุลนันท์ครับอยู่บ้านดอนเชียงยืนครับ
ครับบ้านดอนเชียงยืน
บ้านดอนเชียงยืนครับ
ตัวนี้ก็คือที่พี่รู้จักนี่รู้จักแบบไหนในช่องทางไหน
น้ำเพจครับ
น้ำเพจ
แมน
คิดเบิ่งตอนแรกนี่คิดว่าเชื่อบ่หรือว่าเฮ็ดเล่นบ่จังซี่เฮ็ดจังได
แต่แรกก็บ่เชื่อแล้วแต่ ก็จังว่าอยากลองเบิ่งซื่อๆนี่มันบ่ได้เสียอะไรบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังก็เลยอยากลองเบิ่งครับ
อ่า
แต่แรกก็บ่เสียแล้วแต่ ก็จังว่าอยากลองเบิ่งซื่อๆนี่มันบ่ได้เสียอะไรบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังก็เลยอยากลองเบิ่งอะ
แล้วปัญหาที่เป็นเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับยางนี่มันเป็นหยัง
มันนั่น กรีดหน้ามันตายนะ
หนามันตายคือบ่มีไหลเลย
บ่มีอิหยังเลยบ่มีหลายเลยกรีดก็ตามกรีดเล่นซื่อๆ
คือเปลือกมันสิเป็นเนื้อทรายไปเลย
แม่นครับ
บ่มียางพุดเลยบ่
บ่มียางออกเลย
อืมนะครับแล้วที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้นี่ เพิ่นได้ป้ายเพิ่นได้หยังบ่เพิ่นเฮ็ดจังได
เอาแต่ปุ๋ยแหละครับเห็นแต่ปุ๋ยอิหยังล่ะเพิ่นผสมหยังล่ะแล้วก็โรยอ้อม
อ่าห้อยอ้อมต้นไว้
แม่น
จักมือที่มาเฮ็ดนี่
ผมก็จำบ่ได้เด้อบัดนี้
ประมาณเดือนหนึ่งบ่
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
อันลูกศิษย์ลูกหานี่ก็จะมาได้นะครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับที่มาเฮ็ดไว้แล้วก็เบิ่งนะครับ พื้นที่ของพี่เพิ่นก็คือเอาดินมาถมเป็นทางขึ้นมาบ้านเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้นะครับอ่ะเราจะเบิ่งกันว่าจากที่บ่เคยไหลบ่แยบบ่เยิ่มเลยมันจะมาเบิ่งกันว่ามันสิไหลบ่นะครับอ่ะนี่ตัวแรกมันบ่
อืม ครับ
นะครับมานะครับ
แต่แรกต้นนี่บ่มีเลย
ฮะ
บ่บ่ออกเลย <laughs> แต่แรกต้นนี้ มันจะมี
ตอนแรกต้นนี่บ่ออกเลยบ่มีเลยเห็นบ่แต่อันอันนี้กรีดมือใดนี่
อืมแต่ มื้อวาน
กรีดเบิ่ง
เออลองเบิ่งมื้อวานนี่
พิสูจน์เบิ่งกันบ่นี่
แม่น
เอ๊ะ
<laughs> อิหยังล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากรีดนะครับลองเบิ่งนะหมู่บ้านเพิ่นกรีดไปละมีดนึงนะครับลองเบิ่งว่า มันสิปานใดนะครับ ที่เพิ่นบอกว่ามันบ่มีเลยแม่นบ่
แต่แรกบ่มีเลย
อืมเทื่อแรกบ่มีเลยแม่นบ่ครับ มันมันเป็นจังซี่บางวัน
หมู่บ้านก็จังซี่ล่ะ
หมู่บ้านกันจังซี่
แต่ว่าก้อนหน้านี่มันบ่อันมันสิเป็นประมาณนี้นะครับมันบ่มีอย่างจังซี่
อ่าก้อนหน้านี่คือเป็นประมาณนี้
เออ
หน้าขาวไปเลย
หน้าขาวไปเลย
มันจะบ่มีซึมจังซี่ออกมาเลย
บ่มีบ่มีออกมาจังซี่ครับ
อืม
นะครับนี่คือต้นแรกที่เห็นนะครับอ่ะลองเบิ่งกันดูพี่จิ้มเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิเต็มร่องบ่นะครับเบิ่งกันนะครับ
คือหายเกลี้ยงไปเลย
หายไปเลย
อืมนะครับแต่ว่ามื้อนี้พิสูจน์กันแล้ว
อืม
นะครับเป็นยังไงที่เห็น
มันก็ ถือว่าใช้ได้อยู่
ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอ่ะ
เออแต่คิด
สีคำลง <laughs> มันสิตีลังกานะครับ อืมนะครับเพิ่นเก่าหนาเก่าให้เบิ่งนะครับอ่ะลงมาตากล้องมาเนี่ย มันสิปีนเลย
และอาการต้นนี้แหละครับแต่ก่อน
มันก็คือกันเลยครับตัวนั้น
คือกัน
แมน
คือกันคือหน้าหายอย่างหายไปเลย
แมนแมน แมน
ซื่อๆเห็นบ่ เอาเราเห็นมือนี้ล่ะ
มันก็
นี่คือต้นที่สองเด้
เออ ต้นนั้นสงสัยมันสิสูงอีหลีคือว่าหั่นล่ะ
ฮะเพราะว่าหากมันอยู่ต่ำนะครับเป็นวันวันลำลำเป็นวันอยู่ในกองหิน <laughs> เฮ้ยลูกศิษย์กับมาเบิ่งจังหน่อยนะมันไปวันเบิ่งเบิ่งกัน
ส่วนหลายสิอยู่โซนแหละโซนขี้หินถมนี่ล่ะ
ส่วนหลายมันอยู่โซนกี่หินถมสั่นเบิ่งบุญบ่มันจะบ่ค่อยออกมาอันนี้ก็กี่หินถม
เออ
ลองวิซ่าผมหมอหรือว่าไงเนี่ยหากมันอยู่พี่เด้มันบ่ได้อยู่เทิง <laughs> เล่นสไลเดอร์ไปน้ำกินไปน้ำนะครับอ่ะตัวที่สามนะครับตัวนี้
อืม
อืมนี่นะครับ อืม นี่ก็คือต้นที่สามนะครับ ผมเตรียมลิ้นเสื่องไว้เดี๋ยว <laughs> บางอันบางอันบอกมาเดี๋ยวเตรียมลิ้นเสื่องไว้ อ่ะต้นที่สามนะครับเห็นแล้วเนาะ
อืม
ไปนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นหินนะครับไปดูต้นที่สี่กันต่อ อ่ะนะครับมาถึงต้นที่สี่ นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่สี่ก็ อย่างเพิ่นกับสิบกว่าปีอันนี้พันใดพี่
อันหกร้อยครับ
พันหกร้อยนะครับอย่างบ่ได้ป้ายบ่ได้หยังก็ใส่
บ่ได้ไปบ่ได้เฮ็ดหยัง
ปุ๋ยปกติอ่ะกินเลยครับ
เอาต้นก็ออกนี่
ต้นนี้ก็ออกอยู่ว่าสั่น ฮะ
ที่จริงมันบ่มีเลยเด้
ฮะ
ที่จริงมันบ่มีเลย
แม่นติเดี๋ยวนี้
อืม
พากันเบิ่งในคลิปเดี๋ยวมันตัวหรือเปล่าแม่นบ่หรือว่าจั่งใด
ก็คิดว่าสิไปทางจั่งซั้นล่ะทางตั๋วทางอิหยังจั่งซั้นล่ะก็เลยอยากลอง
อืม แต่มื้อนี้มาเห็นกับตาละ เฮ็ดเห็นแล้วแม่นบ่
เห็นละ
เป็นจังไดที่เห็น
แต่ว่ามัน แต่มันก็สิไคอยู่นั่นล่ะเดือนหนึ่งก็ได้ส่ำนี้ก็สิไคแหน่อยู่นั่นล่ะแต่ไคกว่ามันบ่ออกเลย
อ่า
แต่มันก็สิไข่อยู่นั่นละเดือนหนึงก็ได้ซ้ำนี้ก็สิไข่แน่อยู่นั่นละอ่าไข่ก็มันบ่ออกเลย
ใครก็มันบอกเลย
Okay.
ไปต้นที่สี่เราไปเบิ่งต้นที่ห้าต้นนี้นะครับอืม นี่ คือคุณพี่ก็สิดึงนาเก้านะครับที่ผ่านมาเมดเป็นนาเก้าเมดนะครับ ตัวนี้
ครับผม
อืม อันนี้จะเป็นต้นที่ห้านะครับ อืม
ต้นนี้ไคแหน่เลย
ฮะ ตัวนี้ใครเนี่ย อืม นี่นะครับอ่าอันนี้เปิดแค่สองเนาะมันเปิดใหม่
แม่น
แต่จริงๆมันต้องโอ้ยโอ้ย
อิหยังล่ะหนู
โอ้ยเนาะ พักไว้โดนจนหนุ่ม <laughs> อยู่น้ำเอา ลูกศิษย์ไป
ก็ย่างจากฝั่งนู้นนะครับหัวมุมหมอดมุมฝั่งนี้นะครับผมเป็นต้นที่หก
นะครับต้นนี้ก็ ก็ต้นใหญ่เนาะ
ส่วนหลายสิเป็นต้นใหญ่
ส่วนอะไรเป็นต้นใหญ่
เออออก
จะเฝ้าไปตอกมันที่ตื่น <laughs> เอากินครับกิน <laughs> มันที่ตื่นนี่ กากหนากระมูนะครับ เปลือกเนาะ นี่นะครับก็คือต้นที่หก ลักษณะก็คือ จากปกติ เป็นเหมือนกันหมด
เป็นคือกัน
อันนี้พี่เลือกให้ลูกศิษย์เองเป็นบ่
แม่นแม่นเพราะว่าเป็นต้นใดเป็นก็คือว่าพักไว้เลยบ่กรีด
พักไว้เลยบ่กรีด
บ่กรีดเลย
แล้วก็เลยโทรเข้าทั้งเพจ
แม่น
ให้มาเบิ่งให้เลย
อืม
อืมนะครับ อันนี้เป็นต้นที่หกเด้
แต่ว่า อันนี้ก็ถือว่าออกอยู่
อืม อันนี้ก็ถือว่าออกอยู่ อ่ะเขามาฮอดต้นที่เจ็ด
อืม
ต้นนี้ก็เปลือกแตกนะครับ กระเทาะ เปลือกแสดงว่าต้นนี้หนักกว่าหมู
หนัก
เห็นบ่
มันจะมีประมาณสักสองต้นนะเป็นประมาณนี้
มีประมาณสองต้นเป็นแบบนี้บ่
แม่น
อืมเอาครับเปิด นี่นะครับต้นที่เจ็ดตัวนี้ มันกำลังอีแตก เนาะ อืม ไปกีดกัน นะครับฝ้ากับมองพ่อฝ้านะครับเอาต้นที่แปดนะครับตัวนี้ นะครับนี่นะครับต้นที่แปดเนาะประมาณนี้นะครับก็จะให้เพิ่นเปิดไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ เพิ่นเปิดแล้วก็จะให้เพิ่นเปิดนะครับบ่ได้หยุดเด้ เอานะครับ เอา เคยเอาตัวใดมาแก้มารักษาบ่
บ่
บ่ท่านเคยแต่ว่า
มีแต่ถิ่มไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆซื่อๆ
อืมแล้วเบิ่งในเพจอ่ะเบิ่งเพจอื่นนี่ มีบ่เห็นลักษณะได้สร้างของสร้างหยังมาใส่ใส่จังซี่บ่
บ่บ่เคยใส่บ่เคยหยัง
มาแก้เบิ่ง
มีแต่
อืม
ฟังเขาเจ้าว่าปล่อยมันถิ่มไว้แล้วก็เลี้ยงปุ๋ยไปเรื่อยๆว่าซั่น
อืม เลี้ยงปุ๋ยไปเรื่อยๆถ้าเลี้ยงปุ๋ยไปเรื่อยๆกับเฮามาเฮ็ดจังซี่เดือนนึงน่ะเห็นเดือนนึงนี่เป็นจังได
อืม ก็จั่งซี้แหล้ว
จังซี่ดีกว่าแม่นบ่
เออ
แต่สมมุติว่าเฮาได้ใส่ถึงห้าหกเดือนคือจังใส่ปุ๋ยทั่วไปล่ะจะคิดว่ามันสิดีบ่นี่
มันก็น่าสิดีอยู่นะแต่เดือนหนึ่งก็ยังส่ำนี้อยู่
อันนี้เดือนนึงยังซ้ำนี่ว่าซั่น อ่ะนะครับ มาดูต้นที่เก้า ครับต้นนี้ต้นที่เก้าเนาะ
ครับผม
เปิดแรกๆมันจะเป็นจังซี่เลยบ่
แม่นบ่มีหยัง
ผมมีจังซี่นะครับนี่คือต้นที่เก้านะครับอ่ะมาเบิ่งกันอ่ะ เปิดแรกๆจะเห็นจังซี่บ่ เป็นคือกันแม่นบ่
เป็นคือกันนั่นล่ะ
แต่อันนี้ก็พอซึมแน่
บ่ซึมแหน่จักหน่อย
อืมเอานี่ครับลักษณะของต้นที่เก่าเนาะกับบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดนะครับเฮาก็ต้อง
อืม
สะลออีกหน่อยนึงแต่ว่าก็ต้องกรีดเพื่อเปิดท่อน้ำยางให้มันล่ะครับเพราะว่า มันก็เปิดตรงเก่านะครับตรงที่หนามันไต่ลงมาเลย ว่าท่านจะมีเปิดต้นไม้มีเปิดสองต้นนะครับไปนะครับไปเบิ่งต้นที่สิบกัน
อันนี้รอบต้นเลยแตก
นี่เอาครับต้นที่สิบ ต้นต้นแถวเดียวกันมันบ่
แถวเดียวกันครับ
ที่มันแตก
แมนแมน
อืมนะครับอันนี้คือต้นที่สิบนะครับที่เฮ็ดไว้ นี่นะครับต้นที่สิบ
อืม
อ่ะก็เฮ็ดครบสิบต้นแล้ว
ครับผม
ก็เฮ็ดครบสิบต้นแล้วเนาะแต่ตัวนี้ก็คือ แรกๆพี่บอกว่าจังใดก่อนในความคิดว่าสิได้บ่มันสิไหลบ่
แต่แรกก็บ่ค่อยอยากเชื่อปานใดแหละแต่ว่าก็อยากลองเนาะเห็นแต่อยู่ในเพจเพิ่นว่าเดือนหนึ่งเอ้าคือจังสิดีแท้สิใส่อิหยังซั่นเด้
อ่า
เดือนหนึงเอ้าคือจังสิดีเด้สิใส่อิหยังเดี๋ยวนี้
เออเดือนนี้มันก็สิไหลติ
คือจังสิไหลซั่นเด้นี่
อืมได้จ้างเว้าจ้างเฮ็ดบ่นี่
โอ้ยบ่บ่บ่
บ่ได้จ้าง
บ่
เอ้าถ้าอยากรู้นะครับ มาถามพี่เพิ่นก็ได้อยู่บ้านใดก็
บ้านดอนเชียงยืนครับ
บ้านดอนเชียงยืนนะครับ อยู่ เบอร์โทรเบอร์ใด
จำบ่ได้จำบ่ได้แล้วว่าเดี๋ยว
จำได้บ่ จำเบอร์โทรบ่ได้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับก็ให้มาถามพี่เบิ่งอยู่บ้านดอนเชียงยืนนะครับว่าพ่อหมอได้ลงมาเฮ็ดแปลงจริงบ่แม่นบ่ครับ
ครับ
อ่า มื้อนี้ ที่เฮ็ดสิบต้นเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ให้จักเปอร์เซ็นต์
แปดสิบไป
แปดสิบนะครับ เป็นยังคือให้หลายแท้
Okay.
เพราะว่ากรีดแรกๆนั่นมันมันบ่มีเลยบ่มีหลายจั่งซี้เลยแหม
อ่า
มันส่ำกรีดเล่นซื่อๆนะกรีดบ่มีน้ำบ่มีหยัง อันนี้มันก็ยังมีน้ำย่อยก็ถือว่าไคอยู่
คือกรีดผ่านไปหายไปเลย
หายไปซื่อๆ
บ่
มันมีจำกี่เรียนเมื่อยแขนอย่างนี้นะ
บ่มีขาวบ่มีอย่างเลย
บ่มี
<laughs> เอานะครับพี่เพิ่นให้แปดสิบคะแนนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับผม
การลองเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเฮาก็จะมาเบิ่งเรื่อยๆว่าเพิ่นจะกรีดฮอดถึงใดนะครับระยะ ประมาณเท่าใดนะครับจักเดือนจักมื้อก็สิเบิ่งกันอีกเทื่อนึง
ครับ
นะครับอ่ะมื้อนี้นะครับ ผู้ใดที่นะครับมียางตายหนึ่งนะครับน้ำยางบ่ไหลนะครับฝากเพจนะครับให้ติดตามเพจพ่อหมอนะครับในช่อง Facebook YouTube นะครับ
ครับผม
พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับ จะลงทุกพื้นที่ที่ยางมีปัญหายางหน้าตายน้ำยางไหลน้อยมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณครับที่มาเฮ็ดแปลงนะครับเป็นสาธิตให้กับเกษตรกรท่านอื่นดู
ครับ
โอ้ลูกศิษย์ลูกหากับมาเศร้าอีกเดียว